ตั้งแต่ทำการศึกษาวิจัยมามีอยู่แค่หนึ่งคนเท่านั้นในโลกนะคะที่มีการรายงานแล้วก็พิสูจน์ได้จริงว่าหายขาดจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะซึ่งคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็เขาติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเขาก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดด้วยเขาก็เลยได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกสองรอบนะคะการปลูกถ่ายกระดูกเนี่ยรักษาได้ทั้งสองโรคนะคะรักษาทั้งมะเร็งที่เขาเป็นอยู่แล้วก็รักษาตัวการติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีผู้วิจัยหลายๆคนที่พยายามจะเลียนแบบคือพยายามปลูกถ่ายไขกระดูกในคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อหวังว่าจะหายขาดแล้วก็ไม่ต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิตนะแต่ว่าขั้นตอนการทดลองนี้ยังอยู่ในการวิจัยอยู่แล้วก็ยังไม่มีคนไข้คนไหนนอกจากคนนี้เลยที่มีการรายงานว่าหายขาดจากโรคนี้ก็คงต้องติดตามผลการวิจัยต่อไปว่าในอนาคตเราจะทำการปลูกถ่ายกระดูกแล้วสามารถทำให้หายขาดจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้หรือเปล่า มีจริงค่ะก็คือการใช้ยาต้านไวรัสเนี่ยมาหยุดยั้งการแพร่กระจายหรือการติดต่อของเชื้อเอดส์หรือโรคเอดส์ซึ่งอาจจะแบ่งเป็นสองคำอาจจะเคยได้ยินคำว่า PrEP ก็คือ พี อาร์ อี พี PrEP นะคะกับ PEP ก็คือ พี อี พี PEP นะคะโดยที่ PrEP ก็คือ พี อาร์ อี พี PrEP เนี่ยเป็นการใช้ยาต้าน เอช ไอ วี เนี่ยเพื่อป้องกันก่อนที่เราจะไปรับเชื้อมาก่อนที่จะไปเที่ยวนะคะหรือก่อนที่คิดว่าเราจะมีความเสี่ยงนะคะแต่สำหรับ PEP หรือ พี อี พี PEP เนี่ยก็คือการใช้ยาต้าน เอช ไอ วี หรือยาต้านไวรัสเอดส์เนี่ย สำหรับคนที่รับเชื้อหรือคิดว่าตัวเองเสี่ยงมาแล้วเช่นไปเที่ยวมาแล้วแต่กลัวว่าเนี่ยเอ๊ะเราจะติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า ก็มากินยาเพื่อป้องกันเหตุการณ์นั้นที่เราคิดว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี เงื่อนไขของการกินยานี้ก็คือหนึ่งเราต้องยังไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ถูกไหมคะอันที่สองคือเรามีความเสี่ยงไหมเช่นความเสี่ยงได้แก่เรามีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันนะคะเป็นกลุ่มชายรักชายมีคู่นอนหลายคนนะคะหรือมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะหรืออาจจะมีคู่ที่มีผลเลือดต่างก็คือเรายังไม่เป็นติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่อาจจะมีคู่ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้วคู่นั้นอาจจะยังไม่ได้รับประทานยาต้านไวรัสหรือยังไม่ได้เข้าสู่การรักษาเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี มาได้นะคะอันนี้คือเกณฑ์ที่เราพิจารณาว่าจะได้รับ PrEP เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะก็ถามว่าถ้าเราไปเที่ยวโดยที่ใช้ยานี้อย่างเดียวหรือกินยา PrEP อย่างเดียวเนี่ยเราจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะคือถ้าในส่วนของการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะเห็นว่าจากการศึกษาเองเนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการศึกษาพบว่า PrEP ที่ใช้ในกลุ่มชายรักชายเนี่ยนะคะสามารถป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ร้อยละสี่สิบกว่าจนกระทั่งถึงร้อยละแปดสิบกว่านะคะส่วนในกลุ่มที่เป็นชายหญิงที่มีคู่ผลเลือดต่างเนี่ยก็สามารถป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ประมาณสักร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบแต่สำหรับการศึกษาทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการใช้ยา PrEP ร่วมกับการที่ใส่ถุงยางอนามัยนะคะไม่ใช่ว่าเรากินแต่ยาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าการกินยา PrEP เนี่ยยังไงก็คือแนะนำว่าจะต้องใช้ควบคู่กับการใช้ถุงยางอนามัยด้วย หลักการรักษาของโรคนี้ก็คือเราต้องรับประทานยาต้าน เอช ไอ วี หรือยาต้านเอดส์เนี่ยไปตลอดชีวิตนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะมีการหยุดยาได้ก็ได้ อันนี้เรายังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าถามว่ามีคนที่พูดว่าเอ๊ะ เราหายแล้วหยุดยาต้านได้นะคะ ถามว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย ยาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะแค่ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสเฉยๆ เพราะฉะนั้น โดยหลักการแล้วถ้าเราหยุดยาต้านไวรัสเชื้อจะแบ่งตัวกลับมาอีก เราถึงแนะนำว่าให้รับประทานยาตลอดชีวิต ค่ะก็เรื่องอาหารเสริมกับภูมิคุ้มกัน เนื่องจากว่าเรารู้ว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันหรือที่เรียกว่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยตกตกลงนะคะ แต่หลังจากที่เรารักษาด้วยยาต้าน เอช ไอ วี แล้วเนี่ยจะทำให้ ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น หรือภูมิต้านทานเราเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือยาต้านไวรัสที่เราต้องรับประทานต่อเนื่อง เพื่อจะรักษา ซี ดี โฟร์ หรือภูมิคุ้มกันเราให้แข็งแรงนะคะ อีกอันนึงคือที่แนะนำก็คือเรื่องของการปฏิบัติตัวทั่วๆไป เช่น การออกกำลังกายนะคะ การพักผ่อนที่เพียงพอ การรับประทานอาหารที่สุกสะอาดมีประโยชน์ อันนี้คือเหมือนเราปฏิบัติตัวทั่วๆไป อันนี้ก็ไม่เจ็บป่วยบ่อยๆ ก็ทำให้ ซี ดี โฟร์ เราไม่ตกลงนะคะ เพราะฉะนั้นสองส่วนนี้คือส่วนหลักๆที่ทำให้เราสามารถรักษาระดับ ซี ดี โฟร์ หรือภูมิต้านทานไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของอาหารเสริมจะเพิ่มภูมิต้านทานไหม อันนี้ก็คือไม่แนะนำนะ ถ้าเรา รักษาร่างกายเราดีนะคะ รับประทานยาสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ซี ดี โฟร์ เราก็จะอยู่ในระดับที่สูงนะคะ แล้วก็ร่างกายเราก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเนี่ยไม่แนะนำแล้วก็ไม่จำเป็น ค่ะสำหรับประเทศไทยแล้วสถานการณ์เอดส์นะคะ ก็เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คาดว่ามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น กว่ารายนะคะ แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยประมาณสัก หกพัน กว่ารายนะคะ หกพัน กว่ารายก็คิดโดยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ด รายต่อวัน ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันที่เราดูแลรักษาคนไข้เนี่ยก็พบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยก็จะเป็นอายุที่น้อยลงนะคะ เช่นวัยรุ่นที่เราเจอนะคะ หรือนักเรียนมัธยมที่เราเจอเยอะขึ้น มีการศึกษาที่พบว่ามีเด็กที่มีเพศสัมพันธ์อายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในเด็กเองอาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่มีความรู้ที่ดีพอในเรื่องของตัวโรคการติดเชื้อ เอช ไอ วี เองรวมถึงการป้องกัน น่าจะหมดยุคเลยว่าที่มีการอายหรือพ่อแม่อายที่จะคุยเรื่องนี้กับลูกหรือลูกอายเองที่จะคุยกับพ่อแม่นะคะ เพราะนั้นคือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์รวมถึงการป้องกันเรื่องของการติดเอดส์หรือติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยก็ควรจะเป็นสิ่งที่คุยกันในบ้านนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำด้วยนะคะ